สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะคะ และเพื่อนๆได้ฝากไอได้คอมเมนต์ไว้ว่าอยากมีคลิปสนุกๆอยากให้ดูกันนะคะ เป็นคลิปจากทาง ARM SHARE ค่ะ เป็น อี พี ที่ ห้าสิบห้า ละ ชื่อคลิปก็คือกันม่อนอริคู่อริใหม่นี่เชื่อม นี่เกมเชื่อมสัมพันธ์หรอ
อืม
คือยังไง คือยังไงกันก็คือน้องกัน
ค่ะ
ใช่ไหม หลักแล้วก็น้องม่อน
ใช่ม่อนก็คือน้องม่อนใช่
อืม โอเค อ่ะ ยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ ไปทะเลกันอะ
อืม
ทะเล
อ้าว
น้อง
สี
น้อง
วาย
ดำ
เฮ้ยได้ ยังไงต่อยังไงต่อ
น้องปลื้มหรือเปล่า น้องกัน น้องม่อน น้องอาม
อืม
ขอขอบคุณเล มีเล มีเฮกว่าเดิม สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลกันครับและเพื่อนของผมก็คือไว้กันปลื้ม
ไปไหนกันเนี่ย ปลื้มม่อน
มัน
น้องกันที่ตัวจ้อย
เราไปที่เดียวกันปะวะ
ภูผา
แคมปิ้งครับ ฮะ เราไปไหน ไปแคมป์ครับ ไม่เป็นไรต่างคนต่างสไตล์ไม่เป็นไรแต่ว่าจุดหมายปลายทางของเราคือที่เดียวกันและวันนี้นะครับเราจะครับเราจะ
น้องกันนี่คือเหมือนลุกจากบ้านแล้วมาเลย น้องปลื้ม
ไม่ใช่ วันนี้เราจะไปสมุยกันนะครับผมโดยการเดินทางของเราเราจะไปโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์นั่นเองครับวันนี้พวกเราทุกคนนะครับผมจะไป
บางกอก
หาดทรายกับทะเลเป็นของเราเลยอ่ะเออ
เออ ไปยืนเป็นไปยืนเราบอร์ดไปยืนใช่ปะ
เออ
เอาเรือไปเก็บอ่ะมึงก็ไม่ช่วยกูเลย
อืม
อยู่ตรงไหนไม่ลักลากเรา
อืมน้องม่อน
แล้วเพื่อนไปไหนหมดท่านหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิม
เออ
อ่าไหนๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชายหาดแล้ว background ด้านหลังก็เป็นทะเลอย่างนี้พี่ขอเพลงอะไรก็ได้ที่มีคำว่าทะเล
ทะเลสีดำ
ร้องต้องร้อง
ร้องขึ้นมาเรียบร้อย
ยังไงเราร้อง
ร้อยอะไรวะ
เร็ว
ทะเลสีดำ
เฮ้ยได้ ยังไงต่อยังไงต่อ
กลับไปนี่ออก
ไม่มีแสงอะไรนะ
ไม่มีแสงไฟ
ไม่มีแสงไฟ
เออฮุลลาฮุลลา ลาลาลาไปทะเล
อยากให้ไวเต้นเพลงนี้จังเลย
ลาลา ทะเลเอาตอนไหน
เออเออ
ดึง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 
โซโล่อะ ดึง
ตึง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 
ไว้ไว้เร็ว
ไปเนี่ยเดินเปิดตัวเดินเปิดตัวอย่างนี้
เฮ้ยดูไม่ได้
เออ ตัวนิดเดียวเองอะ คืออะไร
มากิจกรรมต่อไปของเราดีกว่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปีที่ผ่านมานะปี สองพันยี่สิบ เนี่ยถือว่าเป็นปีที่หลายเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นนะฮะอย่างบอกไม่ถูกพี่ขอตั้งชื่อกิจกรรมนี้ว่าขวดชี้แชร์ ก็คือจะหมุนขวดปุ๊บแล้วก็ถ้าเกิดปลายขวดชี้ไปที่ใครปุ๊บคนนั้นต้องแชร์ความรู้สึกดีๆ หรือมีเรื่องดีๆที่อยากจะแชร์
อ่าแชร์
moment ให้คนดูได้ฟังกันนะครับ
moment
เกมขวดชี้แชร์
ขวดชีแชร์
มาหนึ่งสองสามโอ้ย
อุ้ยจะหล่นแล้วจะ เอาตัวเอง
เรื่องที่รู้สึกว่าประทับใจก็คือรายการ Arm Share ของผมนี่แหละ
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันก็ผ่านมาแบบหลาย อี พี มากๆแล้ว แต่ละ อีพีมันก็จะมีแขกรับเชิญที่คอยๆวนเปลี่ยนเปลี่ยนผันกันไป
คนก็ดูขึ้นเรื่อยๆอืม
รายการเราเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้จักกับเพื่อนๆในค่ายมากขึ้น
อืม อ๋อ
อืมไปญี่ปุ่นชอบอ่ะชอบเวลาแบบ
อืม
คือเหมือนน้องอ่ะทำเบื้องหน้าได้นะแต่น้องก็ทำเบื้องหลังได้เหมือนกันแล้วน้องแบบ
อืม
แต่งตัวให้เพื่อนอะไรแบบ
อ
ก็ดีใจ
เนี้ย
ืมทำทำเขาเต็มที่ไงรายการเขา
มากที่มีคนสนับสนุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็
น้องเก่งอ่ะน้องอาร์มอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับตลอดปีที่ผ่านมาลูกค้าทุกท่านขอบคุณมากครับผ
ขนาดก็เจอทางของเขาแล้วนะอืม
ม คนต่อไปนะครับ
น้องการ
แล้วกัน
เอ ที พี
ปีที่ผ่านมามันก็มีที่เราเจอใหม่ๆบ้างแบบว่าที่เราไม่เคยทำอีกก็คือร้องเพลงแล้วก็เต้นแบบจริงจังที่ได้มีซิงเกิลของตัวเองอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่า
อ๋อซิงเกิลกับปะปี
อืมใช่
เราไม่เคยคิดเพราะเราเป็นคนที่แบบเราไม่
ไม่รักไม่ลง
เออที่เราไปดูเราไปดูคอนเสิร์ตไง
กล้าร้องเพลงเราแบบรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจใน
ใช่
เอ็นดูนะ
เรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆก็ถือว่าปีที่ผ่านมาก็ได้ทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำเยอะอะเยอะกว่าปีก่อนๆที่เราเออที่เราเคยเจอ
อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีของการอรรถพันธ์ อ่ะต่อไปการหมุน
มา หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
ไอ้มอนมอน
จริงๆมีมีครับแต่ผมจะเล่าเป็นเรื่องตื่นเต้นก่อนแล้วกันแล้วก็เป็นเรื่องประทับใจก็คือจริงๆแล้วว่าผมอะ
อ่า
เฮ้ยยัง
ยัง
คือจริงๆไปเที่ยวทะเลกับพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือพี่ชายอ่ะเขาแบบมีความฝันว่าอยากตกปลามานานแล้วอะไรเงี้ยเราก็พายไปกันสามคนมีผมมีพี่มอสมีเมโลก็คือพายกันออกไปพายไปเรื่อยๆไกลมากไกลจนจนเกาะนู้นเลยอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไกลแล้วนะอะไรเงี้ยอ่ะลองตกดูอยู่ๆอ่ะน้ำมันก็เริ่มซึมขึ้นมาในเรือคือเหมือนกับมันสามคนแล้วมันหนักเฮ้ยพี่มอสน้ำมันเข้าอ่ะแล้วมันซึมขึ้นเรื่อยๆแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยพี่มงก็เลยแบบเฮ้ยน้องน้องมามาใกล้ๆเรือพี่ก่อนอะไรเงี้ยเอาเอามาอย่างนี้ได้ยังไงมันสามคนไม่ได้เขาก็ส่งถังเล็กๆอ่ะเออมาให้วิทย์น้ำออก
อ้าวแล้วทำไมเขาไม่รับเรากลับมา
ไม่คือเขาตกปลาอยู่เออบอกเฮ้ยพี่ไหวไหวไหวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แซวเป็นดาราวะเนี่ยน้องเอ้ยพี่เหมือนเคยเห็นหน้าเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาขอถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วก็เฮ้ยแต่ว่าเรือมันจะไม่ได้แล้วแล้วเขาบอกว่าเออแบบเหยื่อปลอมอันนี้มันใช้ไม่ได้บอกว่าเนี่ยเอานี้ไปตกน้องอะไรเงี้ยเออแล้วเขาให้ปลาหมึกมาประมาณแบบสาม
พี่อาร์มกินอะไรอ่ะกินด้วยดิ
โอ้โหยังไม่ได้ให้เลย
กินเลยจ้ะ
อันนี้คือเลรส cheesy spicy จ้ะ
เนี่ยเริ่มแล้ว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 เริ่ม
อืม อยากกินบ้างอ่ะ
ไหนนะขอขอชิมได้ไหม
สรุปคือกลับฝั่งโดยปลอดภัย
อ้าว
แล้วก็ฟ้องว่า
ยังเราไม่เสร็จเลยขอกินก่อนเดี๋ยวเล่าต่อไงจะได้เล่าต่อได้
โอ้โห แล้วไม่ต้องมีมาแบ่งอยากกินรสอะไรมีหลายรส
ผมอยากกิน extra barbecue
นี่เลยจ้า
ขอบคุณครับ
อืม
งั้นผมขอรสมันฝรั่งแท้แล้วกันครับ
อ่านี่ของปื
ขอบคุณคร
น้องัปื้มน่าจะเรียบร้อยใช่
บ
เอาด้วยเอาแบบ original
เลร็อกแผ่นหยักรสมันฝรั่งแท้ original
จากการกินแบบพี่อาร์มอ่ะรสแบบพี่อาร์มอ่ะ
อ่านี่เลยรส cheesy spicy ของน้องกัน
ได้แล้ว
และเลก็มีรสชาติที่อร่อยไม่แพ้กันคือเลรสโนริสาหร่ายด้วยครับ
อยากกินอยากกินนะ
อ่า อย่าแย่งน้อง
นี่ถุงใหม่ แลกกันกับถุง
เฮ้ยเดี๋ยว
เอามานี่
อ้าวไม่ได้กิน
จะเล่าต่อนะคือระหว่างทางที่มันกลับเนี่ยน้องผมอ่ะก็กวักน้ำไปแล้วก็แบบผมก็ต้องจ้ำพอรีบต้องรีบคือตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยเจอประสบการณ์นี้มาก่อนเราต้องจ้ำแบบไวๆมากๆอะไรเงี้ยแบบสองฝั่ง
อันนี้ไม่
เสียงตายเสียงตาย
สองฝั่ง แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออพอในอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเออพอเป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกันอะไรเงี้ยเออพอมันถึงเวลาจริงๆเราก็แบบ
เออ น้องม่อนก็น่ารักนะ
ช่วยเหลือกันได้สุดท้ายก็กลับฝั่งโดยดี
ปลอด
ดูเป็นเด็กที่แบบเจอได้
ปลอดภัย
ปลอดภัยนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยาวมากนะครับผม
ง่ายๆอ่ะ
ยาวไหม
นี่แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า
ทั้งตื่นเต้นทั้งประทับใจ
เรามีเลไงเรื่องราวอ่ะก็เลยดีขึ้นไปอีกนะครับผม่เพราะว่ามีเลมีเฮกว่าเดิม
นี
เรายังต้องหมุนขวดอีกปะไม่เอาเป่ายิงฉุบดีกว่าเป่ายิงฉุบ
ถ้าแพ้ขำไหมลูกครับ
อ่าไว้แล้วก่อน
ชนะไม่เท่าก่อนเนาะ
เออแพ้แล้วก่อน
ปีนี้เป็นปีที่ผมได้รับปริญญาคือผมรอมาถ้าปีนี้ไม่รับก็คือสามปีละเรียนจบมาก็ไม่ได้รับสักทีแม่ผมก็ถามว่าแบบอยากให้ผมใส่ชุดคุยเพราะปีก่อนผมเคยใส่ชุดคุยพี่
เออ
แล้วไปถ่ายรูป เซลฟี่
แล้วไง
แล้วผลสอบออกมา F ปีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออคนที่บ้านได้แบบภูมิใจว่าหลานคนโตของที่บ้านเนี่ยเออเรียนจบแล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะที่แบบไม่คิดว่าตัวเองจะเรียนจบอ่ะเพราะว่าผมเป็นคนที่
ไม่คิดเลยเหรอ
เออผมไม่คิดเลยนะเอาจริงเรียนจบมาก็ก็ถือว่าแบบประสบความสำเร็จในตัวเองอ่ะคือผมรู้สึกดีนะที่แบบ
ได้ทำให้ครอบครัวภูมิใจด้วยอ่าเก่งมากครับ
คือเสร็จแล้วเอฟ
อ่าคนสุดท้ายแล้วพี่ปื้ม moment ดีๆที่อยากแชร์ในปี สองพันยี่สิบ
ได้ทำอะไรใหม่ๆครับก็คือได้แต่งเพลง
เฮ้ยเหรอ
อ่าได้ได้แต่งเพลงแต่งเพลงกับเพื่อนก็เลยแบบว่าได้เป็นเพลงขึ้นมาแต่ว่าทำดนตรีไม่เป็นได้แค่แบบว่าเนื้อร้องกับทำนองอะไรเงี้ยแล้วก็ เอาไปเสนอพี่ถาก่อนร้องแค่แบบปากเปล่าให้เขาฟังแล้วเขาแบบโอเคอะไรเงี้ยเขาก็เลยจับไปลงโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งแล้วก็ได้มีโอกาสเดี๋ยวต้องไปทำดนตรีต่อแล้วก็รู้จักกับพี่ป๊อตครับพี่ป๊อต Modern Dog เอาเพลงมาให้เขาฟังแล้วเขาเขาโอเคเขาก็มาช่วยแบบปรับแต่งแล้วก็มาช่วยทำดนตรีให้เราอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าแบบเป็นโชคดีของผมมากๆที่ได้เจอกับกับพี่ป๊อตอะไรเงี้ยช่วยทำดนตรีให้ผมทำให้ผมมีมีเพลงของตัวเองที่ที่สมบูรณ์
และนี่ก็คือเรื่องราว moment ดีๆนะครับที่แต่ละคนนะฮะเอามาแชร์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับรู้กันนะครับผมแต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามีเกมมาเล่นกันต่อครับมาถึงเกมของเรานะครับเกมนี้มีชื่อเกมว่าไพ่พระเจ้า
โหนั่งกันจนมืดเลยอะ
เกมไพ่พระเจ้า
อ๋อ
ไพ่พระเจ้ากติกาของเราก็คือพี่จะมีไพ่ทั้งหมดห้าใบเพราะเรามากันห้าคนหนึ่ง
ก็ ที่แบบเป็นพระเจ้าสั่งได้ไง
เหมือนสลาฟอย่างเงี้ยเออสลาฟกับคิง
ในห้าใบนั้นจะมีโลโก้อาร์มแชร์หนึ่งใบ ใครที่ได้รับโลโก้อาร์มแชร์ไปจะเป็นพระเจ้า
อ่าพระเจ้านี่จะทำอะไรได้
ใช่ คือสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้
โอ้ว้าวโอ้ว้าว
เลือกมา เลือกมาสองเลขพระเจ้าจะไม่รู้ว่าเลขที่เลือกเป็นใคร อันแน่ข้างหน้าเห็นหมดแล้วสิรับไปครับ
โดนแน่สองอ่ะโดนแน่
ใครเป็นพระเจ้าครับรอบนี้
ไอเบอร์สองอ่ะโดนแน่
ใครเป็นพระเจ้า เออ
อ่าพระเจ้าปลื้ม
มึงก็ไม่มีสิทธิ์
ให้พระเจ้าเลือกมาก่อนสองเลข
สองกับสี่ครับผม
สองกับสี่จะสั่งให้เลขสองกับเลขสี่ทำอะไรครับ
สองพี่กันมา
ไม่รู้
ให้ปั่นจิ้งหรีดคนละยี่สิบห้าทีไปเลย
ยี่สิบห้าที
เยอะมากเลยยี่สิบห้าทีอ่ะ
เอายี่สิบยี่สิบยี่สิบแต่แต่ว่าสองกับสี่คือต้องแข่งกันถ้าเกิดว่าใครครบยี่สิบก่อนคนนั้นพักถ้าใครครบทีหลังต่ออีกห้าที
อ๋อ
เปิดเลย
หนึ่งสองสามอี
เห็นไหมเมื่อกี้ผม
ผมบอกแล้วเบอร์สองอ่ะโดน
ผมถามแล้วเมื่อกี้มีการเบอร์สองหรือเปล่า
หนึ่งเอายัง หนึ่ง
เป็นพี่แต่ว่าตัวเล็ก
A few moments later.
กันกับใครกันกับอาร์มเหรอ
อันกับอาร์ม
มือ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 มึนมากมึนมากมึนมาก
สิบเก้า ยี่สิบ
กันถึงก่อนเนาะถึงก่อนไหวไม่ยอมน้ำอ่ะ
เสร็จแล้วปั่นต่อเลย
อย่าให้กูเป็นพระเจ้านะ
อ๋อต้องปั่นต่อ
แล้ว
พระเจ้าสับให้แจกเลย
โอเคครับผมเมื่อกี้ผมโหดร้ายไปแล้วผมจะเลือกเป็นคนสุดท้ายให้คนที่โดนเนี่ยเลือกก่อนให้พี่การเลือกก่อน
เออ
อ่าเลือกมาจะเอาไปไหน
ผมบอกเลยตอนเนี้ยเบอร์สามโดน
คนที่เป็นพระเจ้าก็คือ
ใครมอน
อีมอนมันนี่ แล้วมันรู้เบอร์ของกันทุกตาเลยอ่ะ อยากเล่นใหม่อ่ะ แล้วมันรู้ได้ไงของกันอ่ะมึงเป็นบ้าอะไร
ไม่ไม่รู้มานั่ง
มึงรู้
ไม่รู้
แล้วมึงจะทายกูถูกสองรอบได้ยังไง พี่โดนอีกแล้วอ่ะ
ผมเป็นพระเจ้าตอนนี้ เบอร์สาม กับเบอร์สี่
แล้วใครเบอร์สี่
ผมจะให้พวกคุณวิ่งยี่สิบรอบครบรอบหนึ่งต้องพูดว่าม่อนหล่อมากยี่สิบครั้ง เริ่มได้ครับ
เขาบอกให้พูดว่าม่อนหล่อมาก
น้ำเสียงต้องเต็มใจด้วย ม่อนหล่อมาก
อันนี้มันเท่าเดิม เพิ่มความอ่อนไหวอีกหน่อย
ถ้าพูดอ่อนหวานจะลดให้
ม่อนหล่อมาก
อ่าไป
ม่อนหล่อมาก
หวานหวาน
อย่าเห็นตากูนะ
หล่อมาก ถ้าหวานลดอีกนะอาจจะลดให้ห้ารอบเลยอาจจะลดให้ห้ารอบ
มึงไม่ต้องลดแล้วมึงพูดกว่าจะลดกูก็ครบพอดีเนี่ย
ผมก็จะให้ทุกคนเลือกชะตากรรมของตัวเองเหมือนกัน แต่เนี่ยเบอร์สี่แน่นอนเลยรอดู
ก็ให้พี่การเลือกก่อน เอา
เบอร์สี่
และผู้ที่เป็นพระเจ้าในรอบนี้ก็คือ
ใคร อย่าบอก
เออ
เอาพูดมาอีกแล้วเหรอ
เบอร์สี่เบอร์สี่
ไม่ง่ายนะไม่ใช่กันก็ได้ ไม่ง่ายนะไม่ใช่กันก็ได้
ใครให้ดูแล้วใช่ไหมใครดูแล้วก็เอาเลย
เลือกเบอร์สองกับเบอร์สาม เหนื่อยใช่ไหม
เอาหนัก
สองให้ยืนดู สามเฉยๆอ่าดีไหม ให้สองสั่งสามทำอะไรก็ได้ เออ
เอาแล้วให้มันยิ้มแล้ว
ต้องเป็นไวแน่ๆเลย กูไม่ใช่มึงเหรอถ้าไม่ให้มึงจะได้เอาหนักๆนะฮะใช่จะได้เบาๆพูดมา
เอาเลยเอาหนักๆเลยอยากรู้อยากรู้
เขายังไม่เคยปั่นจิ้งหรีดการขอไม่ต้องมีแข่งกับใครชนะเพราะกันยืนดูอย่างเดียวสามสิบทีห้ามหยุดเริ่มใหม่
ใครอะไว้
อ้าวไม่ยอมบอกเองแล้วว่าเป็นใคร
และคนที่ได้เบอร์สามก็คือ
เรียบร้อย
มึงมาปั่นเลยกันนำเอง
ครั้งหน้าเป็นพระเจ้านะ
ก็เนี่ยเราถ้าเราต้องเลิกแกล้งกันมันจะเจ้ากันเราจะได้เดี่ยวกัน
เอาคุยกันให้จบ
โอเคต่อไป
นั้นลดให้ไหม
ฮะ
ลดให้ไหม
เดี๋ยวดูก่อน
เออ เล่นลิ้น
หนึ่งสองสาม
ใครนึกเริ่มต้นสตาร์ท
กูช้ามันอยู่นิ่งเดี๋ยวกันทำให้เดี๋ยวมัน มึงยังไม่ได้ครึ่งของยี่ห้าทีของกูเลย มึงไม่ต้องมาขอร้องกู ให้ยี่ห้าเท่ากันยี่สิบสามแล้วเออ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเออ
ครั้งหน้าถ้าผมได้พระเจ้า เบอร์สองกับเบอร์สี่
ให้สมุนแจกนะให้สมุนแจก
กูหยิบก่อนเลย
หยิบเบอร์เอ้าหยิบเบอร์ที่จะโดนมันหยิบเบอร์ที่อะไรวะ
ไอ้
เบอร์อะไรนะสองกับสี่เหรอ
ครั้งหน้าถ้าผมได้พระเจ้า เบอร์สองกับเบอร์สี่
หยิบเบอร์ที่จะโดนไหมเนี่ย
เอาจากวันนี้
หรอสิบปะเนี่ยสองกับสี่ใช่
โอ้ย
ไปกู สองกับสี่บอกไปแล้วไอ้กูอ่ะสองกับสี่ปัดจิ้งหรีด
กูเอาให้มึงดูเลย มึงโดนอีกแล้ว
สามสิบที
เอาอย่างอื่นมากกว่าอย่างอื่นมันเบื่อแล้ว
กูสองด้วย
พระเจ้าด้วยอ่ะได้ไว้พระเจ้าด้วยอ่ะได้ไว้เดี๋ยวตาม
สามสิบทีเอายิ่งคุณสองคนด้วยพระเจ้ากับลูกพระเจ้า
เมื่อกี้คุณหยุดผมให้โอกาสคุณไปต่อ
ตอนนี้ห้ามสั่งพระเจ้าคุณดูไพ่ก่อนคุณดูไพ่ no talk no talk
กูโดนทุกเกมเลย
ผมไม่ได้โกงนะพี่กันผมบอกไว้แล้วตั้งแต่เมื่อกี้ว่าสองกับสี่ครั้งหน้าถ้าผมได้พระเจ้า
โอ้เก่ง
เบอร์สองกับเบอร์สี่เบอร์สองกับเบอร์สี่
ดวงดี
ถ้าหยุด
ตรงไหนล่ะ
ผมจะไม่นับและตานี้ผมขอบอกก่อนว่าไม่มีการปราณีใดทั้งสิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
มือต้องจิ้มถึงทราย
คนจะได้รู้ว่าคนแบบนี้มันมีอยู่จริงเราสองคนเนี่ยอุตส่าห์ให้โอ้หยุดแล้วสงสาร
พระเจ้าและลูกพระเจ้าฟังก่อน
ไม่เป็นไรจ้าเราไม่ฟังเราทำตามอยู่แล้วแต่คุณแค่ไม่ทำตามทำอย่างเงี้ยเออ
ไม่
ใครจะทำม่อนอยู่นิ่งๆเดี๋ยวกันทำให้เดี๋ยวมัน กูหมุนนะกูไม่เคยหยุดเลยม่อนมึงเนี่ยนะ แล้วพอตากูมึงห้าสิบทีเอาอะไรคิดเอาอะไรคิด มึง ไม่ลด กูจะทำตามที่มึงบอกเลยห้าสิบแต่มึงรอกูหน่อย คนจะได้รู้
ยังไม่พร้อมที่จะฟังไม่รับสายไม่อยากฟัง
ต่อมาคืออีไว้
ได้ดีก่อน
เพราะว่ามันยืนยันแบบเอาอย่างเดิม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 มันไม่โดนไงเดี๋ยวตามมึงโดนนะกูทำบ้าง
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน ใจ
ไม่ฟังเร็ว
ไม่ยังไม่จบยังไม่จบไม่ผมจะ
กูจะหมุน
เมื่อกี้ผมสั่งห้าสิบไงแต่ผมลดเหลือสามสิบ
โอ้ยไม่ต้องลด
งั้นห้าสิบ
เออ
และ
แต่มึงรอกูนะกูจะหมุนไปจนถึงห้าสิบตอนไหนไม่รู้มึงรอกูก่อน
ไม่ต้องเดี๋ยวผมช่วยหมุนด้วย
ไม่ต้องช่วยกูจะหมุนเองกูไม่ต้องใช้ตัวช่วย
และ ไม่ฟังก่อนฟังก่อนยังไม่จบ
ไม่งั้นไม่ทำโทษแล้วเลิกเล่น
A few moments later.
พี่อาร์นับเท่าไหร่แล้ว
สิบอ่ะเท่าไหร่สิบสี่อ่ะ
เอาหยุดอีกหยุดอีกเริ่มใหม่
สิบห้า
เริ่มใหม่พระเจ้าไม่ให้อภัย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสงสารสงสารให้สงสารไหมอันนี้อันนี้ให้สงสารยัง
แล้วแต่เลยทำเลยกูโดนโดนหลอดแล้วเอาอย่ามายุ่ง
อ่ะเพิ่มเพิ่มเพิ่มผมสงสาร
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องสงสารกู
ไปสุดท้าย
หนึ่ง พระเจ้าพอใจแล้วคนนี้พระเจ้าพอใจแล้วพระเจ้าให้อภัยผมให้เด็กน้อยคนนี้พูดกับพระเจ้าหน่อยอยากพูดว่าอะไรไหม
ไม่อยากหมุนแล้ว แล้ว
อ่าถ้าไม่อยากหมุนแล้วให้อภัยอ่ะไม่ต้องหมุนละ
โอเคต้องงอแล้วต้องงอแล้วต้องงอ
และนี่นะครับคือไพ่พระเจ้ารอบสุดท้ายแล้วเราจะไม่ทำร้ายกันในรอบนี้
มีเสื้อม่วงโอเค
และรอบสุดท้าย
คนที่ได้เป็นพระเจ้าก็คือ
เดี๋ยวเราบอกว่าไว้ได้เป็นพระเจ้า
มึงยิ้มทำไมวะ
รอดอีกแล้วอ่ะ
ซ่อนไว้ดีๆเลยนะ
ลงทะเล
จริงวะเนี่ย
สาม
เชื่อตัวเองไว้เชื่อตัวเอง
ฮะเบอร์สี่แล้วไหมไหม
เบอร์สี่อาจจะไม่ใช่มัน
เอามาเบอร์สองเฮ้ยเบอร์สองกับเบอร์อะไรดีเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งกลิ้งลงน้ำ
ขอบคุณมากนะไว้
กว่าจะรัก เท่านี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
เบอร์สองกับเบอร์หนึ่งชูไพ่ค่ะ เหมือนมันรู้เนาะและนี่ก็คือบทลงโทษบทสุดท้ายของไพ่พระเจ้านะครับผมโดยพระเจ้าไว้นะฮะท่านได้ตั้งกฎไว้ว่าหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองจะต้องกลิ้งลงทะเล
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
คุกเข่าแล้วไงต่อ
คุกเข่าเสร็จแล้วเอียงซ้ายเอียงซ้ายลงไปดิลงไปเลย
เออยังไม่ไป ยังไม่ต้องกิ้งยังยังไม่ได้กิ้ง
มึงลุก หมุนขวาหนึ่งจังหวะ
หนึ่ง หยุดหยุดเออ
หมุนลงน้ำไปเลยครับหมุนลงน้ำไป
ลงอย่าหยุด
ไม่รู้พระเจ้าไม่
กิ้งเรายังไม่ลงไปเลย
อ่ะอุ๋งลงไปอุ๋งให้ถึงคอ
เออเออไว้คือ เออ
อยู่ตรงนั้นสิบวิสิบวิก่อนสิบวิ ยังไม่ได้ใส่ขึ้นมาเลยลงไปก่อน โอเคโอเคโอเคขึ้นมาขึ้นมา
ดู
ไก่อยู่ที่ไหนวะ ทำไมพี่ไก่เนี่ยวะ
การที่เรามาเที่ยวด้วยกันอย่างนี้ อยู่ในที่ที่มันแบบสลัวสลัวแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะต้องมีการเล่าเรื่องลี้ลับสักหน่อย
ตอนนี้ผมคิดว่าน้องชายของผมเนี่ยนะครับมีเรื่องลี้ลับจะมาเล่าให้กับพวกเราฟัง
ไม่เคยเจอผีมาก่อนในชีวิตแต่ว่าเคยเจอแต่ผีอำแล้วจะเป็นช่วงเย็นตลอดเวลาคือรอบนี้โดนหนักที่สุดตรงที่ว่าคือนอนอยู่แล้วรู้สึกว่าอยู่ๆอ่ะมันมีเด็กสองคนสามคนอะไรเงี้ยมาวิ่งรอบๆตัวเลยแล้วก็พูดเสียงดังเอาละโดนคิดว่าโดนอีกละโดนแน่ๆอะไรเงี้ยก็เลยพยายามจะลุกลุกไม่ขึ้นลืมตามาดูก็ลืมตาไม่ได้อะไรเงี้ยคือได้ยินเสียงมันเลยวิ่งวิ่งรอบตรงเตียงแบบตรงเตียงรอบๆตัวเลยอ่ะจนแบบทำอะไรไม่ได้ผมเลยเลือกที่จะแช่งเลย ก็ไม่ขึ้นอยู่ดีสุดท้ายวิธีที่ผมหาจากที่โดนผีอำมาทั้งหมดนะผมรู้สึกว่าการกั้นตัวเองแล้วก็อยู่ดีนับในใจอ่ะสามสองหนึ่งเย่ง
เคยบวชยัง
ฮะยังไม่เคยบวชยังไม่เคยบวชเขาบอกว่าตอนบวชแล้ววันสุดท้ายจะเจอหนักมากไม่รู้จริง
ตั้งแต่วันแรกเจอตอนบวชด้วยสองรอบเลยมาสองรอบเลย
มาไง
เป่าหู
จริงไหมเนี่ย
เออ
อืม
แล้วห้องที่ผมนอนคือเย็นที่สุดเจอสองคืนเลยนอนด้วยกันสามคนผมมานอนขวาสุดริมระเบียงมันเป็นริมหน้าต่างพี่ก็จะมาวันแรกพระใหม่อ่ะคือเราก็ หลับไม่ลงไหม ข่มตาหลับ แล้วพี่ก็จะว่า เข้าหูผมแบบโอ้โหผมก็แบบ ผมคิดในใจเป็นพระนะเนี่ยแต่แบบเราทำอะไรไม่ได้พี่เราจะไป ทำอะไรก็ไม่ได้นะจังหวะนั้นอ่ะก็ต้องข่มตาจนคืนแรกผมตื่นมาผมไปบอกพระอาจารย์พระไว้องค์ห้องนี้คือที่สุดแล้วคืนที่สองมาโอเครอบแรกไม่เป็นไร
รอบต่อไป
สกิดอีก
ไฟเริ่มไหม้สมอง
อ่ายัง แล้วพี่อาร์มีไหมเนี่ย
ไม่ใช่หลวงปู่เข็ม
เลยนั่งฟังอย่างเนี้ย
ไม่เคยเจอผีเลยเหรอ
ไม่เคยเจอผีนะครับ
อ่ะปื้มอ่ะเคยไหมผีเชียงใหม่ดุป่ะ
เคยแต่ไม่รู้ว่ามัน
เชียงใหม่น่าจะผีอยู่นะ
ไม่รู้ว่าใช่ผีหรือเปล่าไงบางทีแบบ
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
เอาเรื่องเล่าก่อนเอาเรื่องเล่าอันนี้เรื่องเล่าของผู้
พี่
ผู้จัดการเขาไปออกกองแล้วก็ไป ไปนอนโรงแรมก็คือเลิกเลิกดึกแล้วก็นอนโรงแรมโรงแรมก็จะมีเพื่อนกันสามคนอย่างเงี้ยแล้วก็โรงแรมก็จะมีสองเตียงก็คือมีคนหนึ่งนอนข้างล่างตรงกลางผู้จัดการขึ้นห้องไปถึงปุ๊บก็ก็หลับก็คือเพลียทำงานมาก็เพลียก็ก็หลับก็ตะแคงหันหน้าไปทางนึงอะไรเงี้ยเขาหลับแล้วเพื่อนเขาก็แบบเรียก เรียกว่าแบบมึงมึงเหมือนมีอะไรจะพูดเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หันเพราะเขาเพราะเขาจะนอนแล้วไงเขามันมันดึกแล้วอะไรเงี้ยเราแบบเพื่อนก็เรียกอีกว่ามึงมึงเขาก็ไม่หันจนรอบสุดท้ายก็เรียกอีกจนแบบมึงมึงแล้วจนผู้จัดการปื้มอะคือเขา รำคาญแล้วคือก็หันไปแบบอะไรแล้วก็หันไปปุ๊บก็มีแบบมีเงาผู้หญิงลางๆนอนทาบเพื่อนอีกคนแล้วก็เงี้ยแล้วก็มึงมึง อย่างเงี้ย
น่ากลัวกลัวเออ
ให้ดูคนก่อนให้ดูคนก่อน ขนลุก
ตื่นเช้ามาก็คือเขาอะลงไปหาเจ้าของโรงแรมอะไรเงี้ยว่าแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือแบบเป็นแบบว่าคนงานเขามามาแบบทำงานแล้วก็เสียชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้แบบสวดหรือว่าทำพิธีอะไรเงี้ยแล้วคือคืนนั้นเลยเขาก็สวดมนต์นะแต่ว่าพอสวดปุ๊บอะก็คือมีประโยคสองก็คือกระซิบข้างหูเหมือนกันว่าฟังไม่รู้เรื่องเลยสวดอะไรจริงไหมเลย อย่างนี้เลย
โอ้ เนี่ย เนี่ย คืนนี้นอนไม่หลับอ่ะเนี่ย
แต่ผมมีอีกเรื่องนะ
เรื่องเยอะจัง ลองเล่า
ผมไปพัทยาเลยแหละกลับมาจากเกาะล้านไงแล้วมันไม่มีที่นอนผมก็เลยไปขอเขาอาศัยใช่ไหมแต่เป็นคอนโดที่แบบไม่มีคนอยู่เลย ผมอะกับเพื่อนผมขับรถเข้าไปกันเจอยามคนหนึ่งไอ้ยามพวกผมเสียงดังได้ปะเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ตามสบายเลยไม่มีใครอยู่คือผมขึ้นลิฟต์ไปอะลิฟต์ตัวหนึ่งอะ คนขึ้นได้แค่สามคน
เล็กมาก
ใช่มันเล็กมากผมเข้าห้องซ้ายก่อนเลยแล้วซึ่งเพื่อนผมในนั้นอะมีคนที่เห็น
นะ
อ่าแต่มันเงียบพี่ผมเปิดประตูเข้าไปป๊อก พี่รู้ป่ะอะไรวางอยู่ที่พื้นเทียนกระทู้พี่ผมก็แบบไม่ได้อะไร แต่ผมแบบจิตพวกผมอะคือพังหมดแล้วพี่สิบสามคนคือไปกันหมดละแต่มีแค่คนคนนั้นนะที่แบบนิ่งสุดผมก็เลยหยิบ
ก็ไปหยิบของเขา
พี่คือเขาวางอยู่หน้าประตูไงก็หยิบขึ้นมาวางใช่ไหมพี่แล้วผมก็อ่ะเปิดแอร์เปิดไฟทุกอย่างพี่แล้วมีแฟนเพื่อนผมมาคนหนึ่งอ่ะ มันเดินเข้าไปห้องสุดพี่มันเป็น ทีวีเนี่ยแล้วก็มีกระถางต้นไม้อะวางอยู่สองข้าง แล้วพี่เข้าใจปะซึ่งแจกันอะคนปกติมันไม่มีทางที่จะเอาเอาหน้าไปชะโงกดูแจกันอยู่แล้ว
อย่าบอกนะว่านั่นทำ
ทำพี่รู้ป่ะมันมองลงไปอะพี่รู้ว่ามันเห็นรูปอะไร มันเห็นรูปเป็นรูปขาวดำเล็กๆใช่ไหมเขายืนเป็นครอบครัวขาวดำแล้วมันก็กรี๊ดซึ่ง อยู่ห้องฝั่งนั้นแหละคือได้ยินมันกรี๊ดมันก็วิ่งกูมาห้องนี้รวมกันแบบเฮ้ยกูอยู่ไม่ได้ว่ะกูอยู่ไม่ได้มันก็พูดแบบเฮ้ยไม่อยู่ไปเถอะไปเถอะไปจากตรงนี้เถอะเสร็จแล้วเพื่อนผมมันมีคนนึงที่ผมบอกว่ามันนั่งเงียบอ่ะ คือมันนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วมันก็แบบเออไปเถอะ เชื่อกูอะไรเงี้ยเขาบอกให้เราไปเถอะอะไรเงี้ยผมก็แบบขนาดนั้นเลยอ่ะแต่เพื่อนผมคนนี้มันบอกว่าแบบมันเห็นคนอ่ะ นั่งอยู่ข้างบนนั้นนะห้อยขามองพวกเราตั้งแต่ตอนแรกแต่มันอ่ะ ไม่พูดเลยเลยพี่แล้วทำไมมึงเพิ่งมาบอกตอนนี้มันพีคตอนแบบตอนลงลิฟต์อ่ะสิบสามคนพี่แต่มันลงได้รอบละ
สาม
แล้วพี่เข้าใจป่ะไอ้คนหลังสุดอ่ะมันคือผมพี่รู้ป่ะคนลงก่อนโดนอะไรลิฟต์จอดชั้นมาดูพี่จนแบบอ่ะพวกเราได้ลงมารวมตัวที่รถ อ่ะออก ผมก็ตะโกนว่าเฮ้ยขึ้นรถเร็วไปออก
อย่าบอกนะไม่จบ
ไม่จบไม่จบผมขับรถออกมาพี่ไอ้เพื่อนผมคนที่นั่งนิ่งๆอ่ะบอกไว้ไว้มึงเข้าปั๊มก่อนด่วนเลยผมก็เลี้ยวเข้าปั๊มผมก็จอดเสร็จแล้วผมก็ลงลงรถมาแบบเฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงพูดอะไรเนี่ยให้พวกกูเข้ามาทำไมบอกว่ามึงรู้ป่ะตอนที่มึงบอกว่าเฮ้ยขึ้นรถอ่ะ
ขึ้นมาด้วย
ขึ้นมาด้วย
แล้วขึ้นปั๊มให้เขาลงที่ปั๊ม
ใช่ อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้คือแบบ
แล้วยังไงตอน
คือเพื่อนมันก็บอกว่า
ตอนมึงเปิดปั๊มมึงก็บอกเฮ้ยลง
ใช่พวกมันก็แล้วมันก็บอกเข้าไปพูดว่าแบบ
ต้องนับคนด้วยมีแค่นี้
ใช่ให้ให้พวกมึงทุกคนลงรถแล้วตอนที่ขึ้นรถใหม่ก็แบบอ่ะให้เรียกชื่ออันนี้คือเต็มเต็ม
ละอาการมีเรื่องอะไรเล่าไหม
ไม่มีอ่ะมีแต่คิดไปเองหมายถึงว่าเวลากัน
คิดไปเองยังไง
ไม่กันชอบเป็นคนคิดไปเองหมายถึงว่ากันเป็นคนชอบจินตนาการไงใช่ปะ
เออ
ชอบแบบ
ตอนเด็กๆก็เป็นเหมือนกัน
เออชอบคิดเอง
อยู่แล้ว
เฮ้ยใช่แน่
มีคนมองอยู่หรือเปล่า
เออชอบแบบระแวงยิ่งดูหนังจบเลยก็จะคิดตามหนังอะไรเงี้ยอืมเป็นเป็น feel นั้นมากกว่า
เล่นเกมก็เล่นแล้วนะครับรวมถึงตอนนี้ก็เล่าเรื่องลี้ลับกันแล้วด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเลด้วยนะครับเพราะความอร่อยของเลเลยนะครับผมที่ทำให้พวกเราเนี่ยมารวมตัวกันนะครับแล้วก็สนุกสนานกันแบบนี้นะครับเพราะมีเลมีเฮกว่าเดิม กลับมาบรรยากาศสนุกสนุกของเราดีกว่าตอนนี้ก็เดือนธันวาแล้วปลายปี สองพันยี่สิบ ปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยอวยพรปีใหม่ให้กับคนดูอาร์มแชร์ของเราหน่อยครับ
ครับผมก็ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขนะครับแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปในปีนี้หมดไปเลยนะครับแล้วก็เริ่มต้นสิ่งดีๆในปีหน้านะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ครับครับผมก็ ปีใหม่ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับขอให้เรามีมีความสุขกันไปตลอดปีนะครับปีใหม่เวลาไปเที่ยวที่ไหนก็ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกันด้วยนะครับก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม
ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเกิดเรื่องราวมากมายแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายๆเรื่องก็ไม่ดีนะครับแต่อาจจะมีเรื่องดีๆบ้างนะครับผมก็เรื่องที่ดีเนี่ยเราก็เก็บไว้เป็นกำลังใจในปีหน้าแต่ว่าเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยก็ทิ้งกับปีเก่านะครับผมแล้วก็เริ่มต้นกับปีใหม่นะครับ Happy New Year ครับ
ขนานนามว่าคิงคองมอน
ทำไม
เป็น
ก็สี่คนก็อวยพรปีใหม่ไปหมดแล้วนะครับ ขอบคุณก่อนทุกการติดตามตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะไม่ว่าจะเป็นรายการ Armchair หรือว่ารายการต่างๆของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับก็ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอให้สนับสนุนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมผลงานของแต่ละคนในปีหน้าด้วยเพราะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแต่ละคนก็จะมีแบบซีรีส์มีรายการมีอะไรที่แตกต่างออกไปนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามแบบนี้แล้วก็น่ารักเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักกับ Armchair แล้วก็กับศิลปินคนอื่นๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ
Happy New Year นะครับ
เย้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 ปีหน้ามี Armchair นะครับ
ไปจบแล้วจบแล้ว
ไปไปกันให้เรา
ขอขอบคุณเล มีเล มีเฮกว่าเดิม
ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่า วัยรุ่นทุกคน เวลารวมตัวกันไปเที่ยว มักจะมีเรื่องผี
มึงเป็นอะไรมึงขำอะไร
เป็นคลิปที่น่ารักของน้องๆแหละเออดูแล้วก็เพลินดีน้องม่อนนี่แบบเออชอบชอบชอบน้องม่อนดูเด็กนะเป็นเด็กมีอะไรเนี่ยค่ะส่วนน้องกันก็เอ็นดูขนาดตัวเองเป็นพี่เขาแล้วนะ
ใช่
แต่ทุกคนก็ยังเอ็นดู
ทุกคนก็ยังเอ็นดูพี่ดูจากรายการไหนไม่รู้เขาบอกว่า น้องกันน่ะไม่รู้ใครพูดจำไม่ได้บอกว่าน้องกันเขาดูแบบนุ่มนิ่มอ่ะดูแบบ <laughs> ดูตัวเล็กน่าทะนุถนอมอะไรเงี้ย
พอแกล้งพอแกล้งพรู้เยอะไปก็ต้องรีบมางอแล้ว
ใช่
ให้มันรู้ซะบ้างนี่ เอ ที พี ประจำ จี เอ็ม เอ็ม นะ
เอ ที ใช่แล้ว เอ ที พี เนี่ยคือคนที่สามารถทำให้ปะปีผู้ซึ่งแบบว่าดุและเกรี้ยวกราดยอมเขาได้อ่ะ
คุณทุกคนต้องยอม
เขาคิดดูแล้วกัน
ก็เป็นคลิปอีกคลิปที่เพื่อนเพื่อนแนะนำมาเนอะเดี๋ยวเราไล่ไล่ดูน่าจะมีแมทล้างตาของอ่ากันม่อนแน่นอน
แน่นอน
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย